ใช่ครับ เราต้องรับประทานแห้ว เพราะว่าช่วงนี้ที่เรามาก็คือช่วงหน้าฝนนะครับ ทางอุทยานเขาปิดนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยพิทักษ์ อุทยานแห่งชาติลำคลองงูเก้านะครับ ทุ่งนางครวน
อันนี้ต้องขีดไหมคะ
ฮ่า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 
เนาะ ปลานี่แพงมากเลยอะปลาทูอ่ะ
เทศบาลตำบลท่าขนุน
อ้าว ไปไวมากเลยนะ เดียว
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ กับวันที่ค่อนข้างรู้สึกว่าเครียดเครียดโหดร้ายนิดหน่อยนะครับ กับการหา
ก็ไม่ได้เครียดเลยนะ
กับการหาที่นอนคืนนี้นะ
ไม่ได้เครียด
ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงกว่าแล้วครับ ก็ยังไม่มั่นใจว่าเราจะได้นอนกันที่นี่หรือเปล่านะครับ ครับ จุดนี้ก็คือจะเป็นจุดหน่วยพิทักษ์อุทยานลำคลองงูนะครับ ครับ เราตั้งใจว่าจะเข้าไปตรงน้ำตกทุ่งนางครวญนะครับ แต่ว่าไม่ได้ หาข้อมูลมาก่อนครับ เรา no plan ไง ก็เลยประสบภัย
<laughs> ตามระเบียบพัก
ใช่ครับ เราต้องรับประทานแห้ว เพราะว่า ช่วงนี้ที่เรามาก็คือช่วงหน้าฝนนะครับ ทางอุทยานเขาปิดนะครับ แล้วเข้ามาเนี่ยหกโมงกว่าแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นหน่วยที่ก่อนถึงป้ายนะครับ ก่อนที่จะถึงป้ายเลี้ยวเข้าไปน้ำตก
นี่เหรอ
สี่กิโลเมตรนะครับ ครับ เรื่องราวความเป็นมาของวันนี้นะครับ กับการหาที่นอนรู้สึกว่าหลายที่มากแล้วนะ เริ่มต้นจาก
น้ำตกไดช่องทอง
น้ำตกใด ช่องทอง
เป้าหมายก็คือไดช่องทอง
ใช่ แต่เรา
ไปแล้ว
ก็ได้ได้ได้เข้าไปก็ไป
กลางไม่ได้
ไป ไปชิงช่องนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า เอ่อไม่มีผู้คนนะครับ เหมือนรกร้างประมาณนั้นนะครับ
ไม่ มันร้างไปแล้ว ไม่มีห้องห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้
อ่าน้องไอ้น้ำตกใด
ไดช่องทอง
ช่องช่องถ่องประมาณนั้นนะครับ ก็อยู่ติดกับน้ำตกเกริงกระเวียนะครับ ก่อนที่จะถึงตัวน้ำตกเกริงกระเวียนิดเดียวนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางหมู่บ้านนะครับ ก็จริง ๆ แล้วน้ำตกก็ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่ามันรกครับพอรกปุ๊บทีนี้เราก็ตัดสินใจขึ้นมาอุทยานลำคลองงูนะครับ หรือว่าน้ำตกนางครวน
ตกนางครวน
ก็
แล้วเขาก็ปิด
ปิด ครับ และทีนี้เวลามันก็จวนครับ จนตอนนี้
มาเจอหน่วยย่อยของ
ก็ ใช่ใช่
ลำคลองงู
ตรงนี้เป็นหน่วยย่อยของลำคลองงู แต่ว่าเนี่ยให้น้องเขาไป
มาขอเขานอน เขาก็เลยบอกว่า นอน น่าจะนอนได้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวขอถามลูกพี่แป๊บนึง
ครับต้องไปขออนุญาตหัวหน้าก่อนครับ ตอนนี้รอครับรอ
เนี่ยจะมาแล้วหมดแรงแรงต้ม
ครับ ตอนนี้น้องก็มาเลยครับ ไปขออนุญาตหัวหน้านะครับ แล้วก็ขอกุญแจห้องน้ำกับเรานะครับ น้องก็มาละ
ก็ไม่ นอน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  ก็เลย
ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำเลกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอาคารอะไรอ่ะ เราก็สามารถจอดรถตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับ จริงๆแล้ว เจ้าหน้าที่น้องเจ้าหน้าที่บอกว่าเราสามารถ นอนข้างในก็ได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนตก แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราขอเข้าห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็จัดแจงก่อนนะครับ เพราะว่าใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เหนื่อย เหนื่อยยังครับ คนนี้
เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยแล้วก็เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้วก็อยาก
<laughs> เดี๋ยวจัดครัวก่อนครับ
เอาแบบให้ให้
เอาแบบให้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 วันนี้ รู้สึกว่าพอจะมียุงนะครับ ยุงเยอะอยู่ มันมีตลาดนัด วันพุธใหญ่มากครับ ถ้าไปจากแยกทองผาภูมินะถ้าแยก แยกตลาดทองผาภูมิตรงไปอยู่ขวามือ ก่อนที่จะถึง เออการไฟฟ้าครับแถบๆนั้นแหละขึ้นเนินไปจะมีวัดอยู่ขวามือครับก็ถ้าใครมาตรงกับวันพุธนะครับ ลองเข้าไปดูครับ ตลาดนัดใหญ่มากใหญ่มากๆครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาไม่ตรงวัน ก็ต้องเข้าไปในตลาดทองผาภูมิครับ อ่าทุกคนมาดูของกินเรานะครับ แวะตลาดนัดบ้าง ตลาดสดบ้างครับ อันนี้กุ้งนะครับ กุ้ง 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 อันนี้ขนม อ่ามาดูครับ นี่ปลาทู มีปลาทู มีสตอ มีโคง
ไหนมีสามตัวนั่นแลดีๆตา
โอ้โอ้ใช่ใช่ปลาปลาปลาทรีครับทุกคน นี่คือปลาทรีนะ มันจะมีอยู่สามตัว
วางไว้ไหนอ่ะ
น้ำเหรอคะ
ไอ้นี่
ข้างบนอะมันจะ
ปลาทอดครับปลาทอดแล้วก็ผักกูด
พี่ดูผักขามันก่อน
ผักกูด แล้วก็อันนี้ผักอะไรนะ ผักแมว
ยอด
ยอดผักแมว
ยอดฝักแมว
อันนี้กะเพรา อันนี้อะไรเนี่ย
นี่อะไร
ผักหวาน
อ๋อนี่ผักหวานวันนี้วันวันนี้จะมีแต่ผักเมนูผักนะครับแล้วแตงกวา
อยู่ตามป่าก็มีแต่ปัก
เน้นผักเยอะๆผักกินดีมีประโยชน์
แต่ตอนนี้ฉันจะฆ่ามัน
ปัก
มามาดู นี่
อันนี้ขอวันนี้ขอนำเสนอ
อันนี้ทุเรียนนะครับทุเรียน
โอ้มีดโคตรน่ากลัวเลย ลุกก่อน กลัวโดนเข่า
เงี้ยทุเรียนนะครับ
กลัวอะไรมีดมันทื่อ
มีมีมีมันทื่อ
ลองเสียบเข้าไปตรงขาดูสิมันจะคมทันที
โอ้โห
เนี่ยแล้วมันมาจากนี่
อันนี้คือเขาบอกว่าเป็น พวงมณีนะครับ
มันคล้าย
อ่าพวงมณีมันเหลือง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 ถ้าดูให้ดีมันก็คล้ายๆอะไรนะ
คล้ายๆนะ
คล้ายๆอะไรรู้ป่ะเหลืองอ่ะ
คล้ายๆนี่ไงคล้าย
นี่พวงมณีอะไรสี
คล้าย
ๆคล้ายๆชะนี
อันนี้
ใช่ไหม คล้ายไหมเดี๋ยวลองชิมให้ดู
อ๋อแสดงว่าลูกยังใหม่อยู่ดูเปลือกไง
อืมซิมเบิงลองเบิงดูว่าเป็นยังไง
หรือว่าเขาแช่มาทำไมมันน้ำมัน เหมือนแช่เย็นมา
อืม
มีน้ำด้วยเหรอ มีเหงื่อ
เก็บในตู้เย็นอ่ะมันจะสุกช้าหน่อย
อ๋อจริงเหรอ
ถ้าเราจะ สมมติ
รสชาติดีครับรสชาติดีมัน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 คล้ายๆทุเรียนบ้านอะนะ
มันคล้ายๆทุเรียนใช่มัน
อืม
อืมมันคล้ายทุเรียนบ้าน
คล้ายๆทุเรียน
มันเหมือน
ไม่คล้ายๆทุเรียนบ้านทุเรียนทุเรียน
<laughs> สายพันธุ์พื้นบ้านบ้านเราอ่ะ
พื้นบ้าน
ไม่เคยกินเหรอไอ้พวงมันเนี่ย
อืม
มันแทบจะไม่เห็นเนื้อเลย
อันนี้ได้มาโลละร้อยสามสิบบาท ถือว่าไม่แพงครับตลาดนัดแถวแถวทองผาภูมินะครับ
หมกคง
อืม ไม่คนละไฟกันไอ้นั้นติดเตา หมอกคงเดี๋ยวก่อนอุ้ยอากาศเย็นนะทุกคนลมพัดเย็นมาก เราใช้ power box นะครับ ที่นี่เขาก็มี
มันเต็มเนี่ยเอาอยู่นี่เอง
ไฟนะครับ
ของอะไรอ่ะ คะ
แกะกุ้งยังไงเอา
<laughs> เดี๋ยวหนูแกะเอง
เอาแต่หัวออกเหรอ
ไม่ต้องไม่นั่นหนักไม่
อ่าเพื่อนแคมป์เยอะนะครับอ่า
เยอะครับอย่าเยอะโอ้โหน้อง
อ่
สมาชิกเย
แมว
านี่อีกตัวหนึ่ง
อะ
น้องแมวน้องหมาน้องดำน้องขาว
อ่าให้ทุกคนดูนะ อ่าน้องดำ
สมาชิกเยอะ
ไหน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 
ข้าว มะเขือ
เออนี่ไง
นี่นี่นี่มานี่
น้ำชุบด้วยใช่ไหม
อืม
โอ้พอดีเลย
โอ้โห สมาชิกเยอะครับ ทุกคน
มันใช่ใช่ไม่ใช่กาฟูไม่ใช่
ครับตอนนี้ก็แบ่งหน้าที่กันนะครับ มุมนี้ก็จะ หุงข้าวนะครับ อีกมุมหนึ่งทำอะไรครับ ผักกูดนะครับ ผักกูดผักกูด
แล้ว ผักกูดอีกแล้ว เรา
ผักกูดกับไข่ทุกมื้อครับมาเมืองกาญเนี่ย ถ้าถูกช่วงถูกฤดูนี่ผักกูดเพียบเลยครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรแม่ครัวของเราเนี่ย
ปอกกุ้งแกงกับหน่อไม้
อ่าฮะ มีแกงหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ก็เช่นเดิมนะมาจากตรง
มาไกลด้วย
มาจากอ่าน้ำน้อย น้ำน้อย หมู่บ้าน
น้อยบ้านน้ำน้อย
บ้านน้ำน้อยครับ
ชุมชนอะไรนะ
จุดกลางเต็นท์ชุมชน แม่น้ำน้อยครับ
ดีมาก
อ่า อยู่ในเขต พิทักษ์หน่วยพิทักษ์อุทยาน อ่าไซโยกนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ที่นั่น บรรยากาศดีครับ หน้ากลางเต็นท์มากครับผม น้ำแห้งอ่าน้ำแห้งประมาณนี้นะครับ เราหรี่ไฟให้เกือบดับ เดี๋ยวประมาณสักสิบนาทีนะครับ
รอสักครู่
รอสักครู่
นะน้ำสองรอสักครู่
อืมไอ้นั่นมันเก๊กนะครับ อ่าครกอันเล็กของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ภรรยาบอกเธอตำแรงของฉันบินแล้วเนี่ยครก เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันครับ วันนี้ว่าจะแกงกุ้งกับ หน่อไม้ใช่ไหม
แกงกุ้งกับหน่อไม้ใส่สะตอ
อ่ามันอาจจะแดงแป๊ดๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่าซื้อ พริกจากอ่าแถวๆนี้นะครับ แล้วก็
ผักกูดน้ำพริก
น้ำชุบ
ต้ม
ต้มเห็ด
เห็ด
ปลาทอด
ปลาเค็ม เค็มไหม
อืม
โอ้ไม่ต้องอธิบายหรอก
กินเลยดิ
กินดีกว่าครับมา
หิวแล้ว
กินด้วยกันเอออย่าอย่าเดี๋ยวไม่พอไม่ต้องชวน
ทำไมทำไมทำไมเยอะจังอะ ปลาเนี่ย
<laughs> มาเราเล่นครับ กินข้าวด้วยกันครับ
ไปกัน
อ่าหน่อไม้
รู้สึกว่ารู้สึกว่าลุงรุธกังวลกับแกงหน่อไม้จังเลยนะครับเครื่องแกงเนี่ย
มันเป็นพริกที่
อย่าไปคิดมากครับ
เราไม่ได้เตรียมมานะครับ นี่ซื้อมาระหว่างทางสีมันก็จะเลยแป๋นแป๋นแป๊ดแป๊ดหน่อยนะครับ
อากาศเย็น
ครับของเราก็เหลือแต่ ชุดนอน เครื่องนอน
มีโต๊ะด้วยนะฝั่งนี้โต๊ะเหมือนร้านอาหาร
มี
จะชื้นขึ้นมาถึงตัวเนี่ย หมดสิทธิ์ครับ นี่ของคุณฮานนะครับ อันนี้ก็ของเราของผมเอง อุณหภูมิ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่
ยี่สิบสององศา
อ่า ยี่สิบสอง องศานะครับ กับเวลาสามทุ่มนะครับ สามทุ่ม สามทุ่ม บรรยากาศ ค่อนข้างดีนะครับ เช้านี้ ครับเมื่อคืน ก็นอนหลับสบายนะครับ อ่า อาจจะมีฝนตกลงมาบ้าง ลมแรงบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับ เพราะว่านอนอยู่ที่ สบายนะครับ ทุกคน อ่า เมื่อคืนเรานอนกัน ตรงบริเวณ น่าจะเป็นโรงเรือนหรือว่าโรงซ่อม โรงเรือนเก็บของครับ ซึ่ง เป็นคาน หาที่นอน แบบ โนแพลนนะครับ ก็โชคดีครับที่เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เรานอนได้ที่นี่นะครับ ครับที่นี่ก็จะเป็น อ่าหน่วย พิทักษ์ของ อุทยานลำคลองงูนะครับ ก่อนที่จะถึง อ่าปากทาง เข้า อุทยานแห่งชาติ ลำคลองงูนะครับ หรือว่าก่อนที่จะถึง ปากทางเข้าน้ำตกทุ่งนางครวญนะครับ ครับ ในวันที่เรามาก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำตกทุ่งนางครวญปิดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ครับทุกคนครับถ้ามองดีๆนะครับ ตอนนี้ ด้านบนริมป่านะครับ ก็จะมี หมอกนะครับ ครับที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ ทำไว้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวกางเต็นท์นะครับ เพราะว่าบริเวณด้านนอกจะไม่มีห้องน้ำห้องน้ำก็จะมีอยู่ในตัวอาคารอย่างเดียวนะครับ แต่ว่า ด้วยความน่ารักและว่าก็ความใจดีของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็เลย เปิดให้เราเข้าไปใช้ห้องน้ำได้นะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างใน ตัวอาคารนะครับผม ครับก็นอนกันง่ายๆนะครับ คุณบุรหารของเราก็ ยังครับยังไม่กลับบ้านเหมือนกันนะครับ อี พี นี้ ยังคง อ่า มาร่วม ทุกข์ร่วมทุกข์ร่วมทุกข์กับเรานะครับ <laughs> ทุกข์อย่างเดียวมีสุขบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ
ทุกข์และสุข
ทุกข์และสุข ตอนนี้เริ่มเก็บแล้วครับ
สุข สุขในความทุกข์
อ่า เขาจะมีสุขในความทุกข์ เป็นบางครั้งนะครับ เมื่อคืนนอนไม่ต้องกลัวงูเลี้ยวเขี้ยวเข็บเลยครับที่นี่ เพราะว่ามีอยู่ ไอมีมีเจ้าห้าสามใช่ไหม คอยเฝ้า เฝ้าตลอดทั้งคืนเลยครับ
ชื่ออะไรมั่งนะ
อ๋อ ตอนนี้จำชื่อไม่ได้ <laughs> คิดไม่ออก <laughs> มันจะมีแมวอยู่ห้าตัวครับ มีแมวอยู่ห้าตัวครับทั้งหมด
ซูซี่
ซูซี่
ซาร่า
<laughs> ซูซี่ ก็จะมีหมาอยู่ทั้งหมดประมาณสามตัวสี่ตัวนะ สามตัวนะ
ดำสอง
ดำสองขาวหนึ่ง นอนเฝ้านอนวนนอนเวียนอยู่ใกล้ๆเราทั้งคืนเลยครับ ครับเมื่อคืนก็นอน แมวนอนอยู่ สี่ห้าตัวครับ กองกอดกลมเกลียวกันอยู่ตรงข้างหน้านะครับ เขาเขาอย่างเงี้ย เขาโผล่หน้าเขาในเต็นท์อ่ะ
ไปดู
เออ
ยังเฮ้ยหนับยังนุชนุชหลัง
ดูดูเล่นกันทั้งทั้งทั้งวันทั้งคืนนะครับ
มันเล่นกันตลอด สัตว์ยากใช่ไหม
ครับ ตอนนี้เราก็ได้เก็บสัมภาระกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เตรียมทัวร์เดินทางกันต่อนะ
ไปต่อ
ครับที่นี่คือ หน่วยลาดตระเวน อุทยานลำคลองงูนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆก่อนที่จะถึงตัวที่ทำการอุทยานนะครับนะไม่กี่กิโล แล้วก็ อยู่ก่อนที่จะถึงป้ายทางเข้าทุ่งน้ำตกทุ่งนางครวนนะครับ
น่าจะดีมาก
ครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่เจ้าหน้าที่นะครับ ที่เอื้อเฟื้อ ให้เราได้พักผ่อนนะครับ การให้เข้ามาพักผ่อนที่นี่ดูหน้าตายิ้มแย้มนะครับ ดีดีมากดีมากครับ แต่จริง ๆ แล้วตรงนี้ไม่ได้
ไม่มีสถานที่
อ่าไม่มีสถานที่ใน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  Google Map นะ
ไม่มีครับ
อ่าไม่มีแล้วก็ไม่ใช่สถานที่ที่จะ
กางเต็นท์
กางเต็นท์นะครับ
ไม่ไม่สะดวกอะเรื่องห้องน้ำแต่เขาก็มีแหละแต่เขาเขา
อ่า ไม่สะดวก
ล็อกมันไม่เหมือนสถานที่ที่เขาจัดโอเพนให้แบบมีห้องน้ำสะดวก
ใช่ ใช่ ครับก็คือห้องน้ำด้านนอกไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ไม่มี มีแต่ในอาคาร
ครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะกางเต็นท์จริงๆนะครับ ถ้า อยากจะเข้ามาพี่เขาก็ยินดีต้อนรับนะครับแต่เพื่อความสะดวกนะเราอาจจะไม่ต้องรบกวน พี่เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็แนะนำไปตรงนี้นะเลยไปสักไม่กี่กิโลนะครับ
อะไรนะซาโบ
อ่ามันจะเป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานเขาแหลมนะครับ ตรงนั้นก็จะมีเอ่อ
เดี๋ยว ดูดูดูในโทรศัพท์
จุด ให้เรากางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราขับรถไป เดี๋ยวจะไปถ่ายหน้าไอ้นั่นให้ดูเนาะ
ไปถ่ายเก็บสถานที่หน่อยนะ
ก็สำหรับ ที่นี่ เราก็ต้องเดินทางต่อนะ
ไปต่อครับวันนี้ไปต่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะ
นอนที่ไหน
ใช่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
จะ ทำอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ใช่ <laughs> จะข้ามอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันสถานที่ใหม่นะครับ ว่าเราจะได้นอนกันที่ไหนสำหรับที่นี่ก็เราสามคนบอกว่า เดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สามคนอีกคนหนึ่งอยู่
อยู่ในรถ
ในรถ
พร้อมเดินทางแล้ว
โอเค ไป เดินทางกันต่อ
เลย
ใครมีโอกาสผ่านมาแถวนี้นะครับอ่าถูกช่วงถูกฤดูกาลก็สามารถแวะเข้ามา เที่ยวได้นะครับ ตรงนี้จะมีลานกางเต็นท์อยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ลานกางเต็นท์ชื่อโลกมันกลมนะครับเนาะ โลกโลกโลกมันกลม
ว่างก็มีโอกาสก็
มาเดี๋ยวโทรมา ได้เบอร์แล้ว ครับตรงนี้ก็ โลกมันกลมนะครับ โอกาสหน้า เดี๋ยวจะมากางเต็นท์ที่นี่แน่นอนนะครับ โลกมันกลม